มาพร้อมเลยบ้านครูวันนี้ผมเนี่ยครั้งแรกกับที่เห็นรถบัสมาส่ง ร้อยนะครับ ส่วนมากก็พารถส่วนตัวเมารถตู้อะไรมาวันนี้รถบัส
โอ
แสดง้ว่า บุคลากรบ้านครูนี่สุดยอดนะครับรวมหน้ามงกันใช่ไหมครับแต่ว่า หน้ามงบ้านปิงก็อยู่บ้านปิงมั้งครับ ผมยังเพื่อนอยู่กันเลยถึงอยู่สั้นจัดสั้นจัดอยู่จังมาไอ้แข้งไอ้แข้งนั้น รู้จักนะ เอาแข้ง ครับเพื่อนกันครับผมเรียนรุ่นเดียวกันสมัยอยู่เกษตรรัตภูมิ ครับ
อืม
อ๋อส่วนเรียนเหรอ ส่วนเรียนเดี๋ยว ผมได้เลยเดี๋ยวเห็นน้องก็คุย ปัญหามานะ
<laughs>
<laughs> ผมได้เลย ปาล์มก็มีปัญหาแม่แต่อะไรข้าวโพดหวานก็มีปัญหายาง เรียนนะครับเรียนนี่ผมเลยว่าเรียนไม่จบแต่ว่า
อืม
เรียนกันอยู่นั่นแหละครับนะครับ เรียนโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมมาที่นี่แล้วผมอยากให้คนที่ทำอยู่ไม่ว่าทำอะไรนะ สวนปาล์มสวนยางสวนเรียนหรือว่าไรข้าวโพดปลูกผัก ลง เอาธุรกิจที่ผมทำอยู่นะปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่เอาไปเปรียบเทียบเล่ว่า มันคือคุ้มทุนไหม ผลตอบแทนแบบไหนนะครับพยายามเก็บข้อมูลนะดีได้ไปลงไปเปิดอบรมนะถึงอบรมมันก็ต้องจ่ายตังค์นะครับถูกไหมครับถ้าเคยข่าวโค้ดนะต้องเสียเบียร์ 2,000 3,000 แล้วก็ความรู้ผมไม่รู้ว่าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม้นะแต่ถ้ามาที่นี่ ได้ 100% เลยผมมีความรู้เท่าไหร่ผมถ่ายทอดให้หมดนะครับพอวิชานี่คือเราไม่ได้ซื้อ นะครับไม่ใช่ลงทุนเลยเราได้ความรู้โดย ประสบการณ์มั่งการไปอบรมมามั่งความรู้พื้นฐานทางการเกษตรมั่งนะครับนะ เอาเลยนะครับเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะ ก่อนนี้ปลูกผักไฮโดรโปนิก เราต้องรู้ความหมายก่อนนะครับความหมายภาษาบ้านๆนะเราไม่ต้องออกวิชาการเลยไฮโดรโปนิกก็คือผัก อะไรครับกระโดด ถูกต้องครับผักที่ปลูกกับน้ำนี่เอาไว้ให้ผักที่ปลูกกับน้ำ ไม่ว่าจะปลูกกับลังโฟมที่เขา ลงกันในโซเชียลยูทูบอะไรเนี่ยลงโฟมหรือว่าเป็นแปลงมาตรฐานเป็นของผมนะครับหรือผักอีกแบบก็คือผักที่อยู่โรงเรียนแล้วก็ปิดจะอยู่ฝ้ามือเนาะครับ เป็นแปลงเครือเทศปลูกเมลอน ปลูก ไอ้แตงกวาญี่ปุ่น นะ ครับออกซิเจน อีกตัวหนึ่งอยู่ใต้แปลงเลย ถังเมื่อก่อนผมจ่ายทั้ง200ลิตรนะครับทั้ง200ลิตรแต่ว่าพอจ่ายทั้ง200ลิตรนี่พอเราขุด น้ำเวลาฝนตกกันน้ำลงในถังถึงมันจะดันแปลงขึ้น ดันแปลงขึ้นทำให้ลอย ก็เลยว่าหยุดใช้ แล้วมาคิดโยนล้างเล่ว่าใช้ตัวไหนได้มั้งที่ว่าสามารถหมุนน้ำในระบบได้ก็คือมี กระบะปูน เคยเห็นไหมครับกระบะปูนไอ้นั่นจูน้ำได้ประมาณ145 ลิตรนะครับสามารถหมุนเวียนได้ช่วงบ่ายเรานะครับคอยไปเลขของจริงเรา นะครับคือเรารู้เลยว่า มันการทำงานมันคือปั๊มดูตรงไหนสะดือน้ำลงแบบไหนโถกระจายน้ำมันจะไปแบบไหนนะ จบกับ สำหรับ วัสดุที่ใช้เร็วคงทน ใช้เร็วนานใช้ได้หลายปี นะครับบางคนเคยตั้งคำถามเขาถามทุกนู่นเลยนะ ว่าอายุการใช้งานกี่ปีได้น้อง เพราะว่าผมติดตั้งอยู่40,000วันนี้ใช่ไหม35,000 40,000นี่ ผมว่าถ้าอายุพลาสติกเนี่ยผมตั้งไว้ประมาณ3 ปีถึง4 ปี นะครับ ไอ้ส่วนโฟมนี้ กับเหล็กนี่ ผมบอกไม่ได้ สาเหตุที่ผมบอกไม่ได้ก็คือว่า ผมทำอยู่10 กว่าปีแล้ว17 ปีแล้ว เหล็กกับโฟมชุดนั้นผมยังทำอยู่เลยนะครับหลังอาคารสีเขียวฝั่งนู้นนะครับ มีทำอยู่เลยนะครับ อย่างทำอยู่ปกตินะครับผมเลยให้คำตอบไม่ได้ว่าอายุบวกเหล็กพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าคราวๆว่า10 ปี ไม่ต่ำ อย่างเล่นโฟมนะโฟมนี่คืออายุของมันคงจะเป็น100 ปีอยู่แล้วนะครับโฟมของเนี้ยครับ ถ้าบอกไก่ไม่จิกนะ ไก่ไม่จิกเสีย ไก่ไม่จิกหลดไม่เยียบบางที่ลมพัดมากลางนู้นถึงหลดเยียบนะครับมันเลยแตกมันหักมังไรมังนะครับ นี่คือวัสดุที่ใช้แล้ว ได้นานหรือว่าใช้แล้วคงทนนะครับ ปันปือมันก็พักอินทรีย์
<laughs>
นะ
รู้สึกว่านี่ไงวะ
ไงวะใช่แบบนี้นี่คือเมื่อเช้าเขามาหลากมือมาคุยเลยว่าเขาสนใจจะปลูกผักอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ถึงผมว่าก็ลงเล่ ลงนึกจินตนาการเล่นึกผลตอบแทนเล่ความยุ่งยากปันพือนะครับ ว่ายุ่งยากไม้ผักอินทรีย์แต่ผมไม่ได้กัดการนะคือตามสบายว่าปันพือแต่ว่าผมจะคุยในเรื่องของผักปลอดภัยว่าในไงวะในอยากวะนะครับส่วนของไฮโดรโปนิกนี่คือมันง่ายวะนะมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรเดี๋ยวผมจะคอยคุยเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ตั้งใจฟังนะ
ค่ะ <laughs>
ถึงเลยเราไปคิดคืนนี้ว่า เราทำผักปลอดภัยวะนะครับผมผักอินทรีย์จริงๆมันกระบวนการมันมากันขี้ไก่ขี้งัวที่ไซ งัวนั้นต้องเลี้ยงอินทรีย์ ถึงเลี้ยงอินทรีย์เราห้ายาหน่อยอะครับ มันไม่มีใช่ไหมครับหญ้าที่กินนั้น มันต้องหญ้าแต่งหญ้าที่ เป็นอินทรีย์กันอินทรีย์เพื่อยูเรียมั่งเล่มั่ง น้ำท่วมมั่งมันก็จบแล้วครับสภาพแวดล้อมจริงโยยันยาวนี้ โรงงานนะคือนั่นคือฝุ่นละอองทั้งหมด ทุกอย่างนะครับ ขอเปรียบเทียบนะขอเปรียบเทียบก็ตัดสินใจที่คอยทู่คุยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เถิด นะ
ถ้าสนใจเดี๋ยวก็เป็นปีเลี้ยงง่ายนะครับ ต่อไปวัสดุที่ <coughs> ใช้เลยหมดไป นะครับใช้เลยหมดไปก็คือ มันจะติดไปกับรากพืชเลยนะ มีอะไรมั่ง หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ นะครับ เมล็ดพันธุ์ ของไฮโดรโปนิกกันเมล็ดพันธุ์นี้คือ ใช้ได้หมดนะทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่ายี่ห้อส้นแดง3A หรือว่าเพื่อนเกษตรใช้ได้หมดแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่า ถ้าผักบุ้ง เมล็ดพันธุ์ของอะไรมันจะดี มันจะสวยขนาดของอะไรสวยตอนอวบต้านทานโรคมันจะมีอยู่แค่นั้นแหละแต่ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ทุกตัวนะครับปลูกได้ทุกตัว นี่ธกสแจกไปกันมีผัก9ชนิดนะครับนะที่อยู่ในทุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายจะได้รับกันทุกคนเลยมีปุ๋ยมีฟองน้ำ มีดินโพ นะครับมีเมล็ดพันธุ์มีตะกร้าโพนะครับหายไปครบเลยนะครับสามารถไปทำ แล้วไงปลูกข้างบ้านได้เลยนะ ต่อไป ฟองน้ำพอนะครับ เดี๋ยวฟองน้ำ พอนี่มัน มีทั้งหมด96ชิ้น นะครับ96ชิ้น มันจะมีรอย ผ้ากลางไว้เลยเพื่อที่จะ ให้เมล็ดพันธุ์นั้น ฝังลงไปในนี้นะครับ โอ้วิธีการโพเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเรียนรู้นะครับ วิธีการโพวิธีการปลูกนะครับวิธีการดูแลที่จะอยู่ในภาคบ่ายหมดเลยนะครับนี่คือฟองน้ำนะฟองน้ำนี่มันจะติดไปกับรากพืชเลยนะครับ ต่อไป ปุ๋ยครับ ปุ๋ยมี2ตัวนะ นี่ ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการผสมให้เลยนะเพราะว่าทุกคนจะได้ไปมันจะได้ไปแบบนี้นะครับได้ไปคนเดียวนะครับ ได้ไปคนนี้ ถึงวิธีการบางทีเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมบอกที่ตัว เราควรเป็นพี่เลี้ยงที่ช่วย
ได้ค่ะ
ครับ
เอาวันถือคะ
ไม่มาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้ตั้งโทรศัพท์ก่อนก็ได้ตั้งเบือนได้ทดเลย
ได้ได้ค่ะ มาค่ะ